อยากชวนเธอ
การดำเนินงานศูนย์อาชีวศึกษาช่วยประชาชน Fix it Center แบบถาวร วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ภาคกลาง ประจำปีงบประมาณ 2565 บริหารงานโดย ดร.สมจิต ศรีสมพันธ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี และรองผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่าย โดยมีสถานที่ตั้งศูนย์อยู่บริเวณด้านหน้าวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี ถนนขุนช้าง ตำบลท่าพี่เลี้ยง อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีพื้นที่ในการให้บริการ 48 ตารางเมตร มีป้ายแสดงที่ตั้งศูนย์ และมีพื้นที่สำหรับลงทะเบียนเพื่อให้บริการประชาชน มีความเป็นระเบียบ สะอาด ปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ภารกิจในการให้บริการ เป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้ให้คำแนะนำด้านการดูแลรักษาและซ่อมบำรุงรักษา เครื่องมืออุปกรณ์ประกอบอาชีพ และเครื่องใช้ในครัวเรือน 6 สาขาวิชาชีพ เสริมสร้างให้นักเรียนนักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริง เกิดผลดีในด้านภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ที่ดีต่อชุมชน โดยการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงานตามยุทธศาสตร์ประชารัฐที่มุ่งเน้นการบูรณาการความร่วมมือภาครัฐและภาคเอกชน ตามโครงสร้างระดับจังหวัดและวิทยาลัย
อาชีพได้สร้างตัว อาชีวะสร้างคนดี
ภารกิจในการให้บริการแก่ชุมชน 1. บริการซ่อม รีแพร์ เครื่องจักรกลการเกษตร ยานพาหนะ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในครัวเรือน จำนวน 309 รายการ
อยากชวนเธอ มานะมาเรียนด้วยกัน
2. บริการสร้าง บิว ส่งเสริมอาชีพใหม่หรือต่อยอดอาชีพโดยมีการสำรวจอาชีพตามความต้องการของชุมชน โดยได้สำรวจชุมชนตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี มีความต้องการอาชีพช่างล้าง ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศ และอบรมอาชีพทำเจลแอลกอฮอล์
สายอาชีพจะพัฒนา
3. บริการพัฒนา Top Up ผลิตภัณฑ์ชุมชน จากการสำรวจความต้องการของชุมชน มีความต้องการเตาเผาขยะไร้ควัน เนื่องจากในชุมชนมีปัญหาเรื่องของขยะมูลฝอยจำนวนมาก มีการจัดการขยะมูลฝอยอย่างไม่ถูกต้อง ไม่ถูกสุขลักษณะ ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม อากาศเสีย ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศกับชุมชน ดังนั้นทางวิทยาลัยจึงจัดทำเตาเผาขยะไร้ควันมอบให้กับชุมชนจำนวน 3 เตา เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อม 4. กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ โดยจะตั้งศูนย์ให้บริการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ยานพาหนะ ระบบไฟฟ้า ประตูหน้าต่างมุ้งลวด เครื่องมืออุปกรณ์ที่เป็นสาธารณประโยชน์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีจิตอาสาและเสริมสร้างทักษะในวิชาชีพให้เข้มข้น และยังลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของประชาชน
อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว อาชีวะสร้างคนดีให้คนดีไปสร้างชาติให้คนในชาติได้อยู่ดีกินดี ให้คนไทยได้อยู่ดีกินดี อาชีวะสร้างไทยเจริญ อาชีวะสร้างคนดีให้คนมีความรู้ให้คนสู้มีอาชีพได้สร้างตัว อาชีวะสร้างคนดี